สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะในช่องปากนะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับนักเรียนก็จะสามารถอธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกได้นะครับ2นะครับนักเรียนสามารถอธิบายวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับของเราในวันนี้นะครับข้อที่1นะครับนักเรียนสามารถอธิบายนะครับลักษณะของอวัยวะในช่องปากได้นะครับข้อที่2นะครับนักเรียนเนี่ยก็รู้วิธีการดูแลรักษานะครับอวัยวะในช่องปากอย่างถูกวิธีนะครับข้อที่3นะครับนักเรียนเนี่ยก็ต้องตระหนักนะครับถึงความสำคัญของการดูแลรักษาอวัยวะในช่องปากและก็ลิ้นอย่างถูกวิธีนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปเรียนรู้ในเรื่องของอวัยวะในช่องปากเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับมาทบทวนความรู้กันก่อนนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยดูข้อความนะครับแล้วก็จับคู่กับอวัยวะ ด้านข้างนะครับที่เห็นไหมครับมี4รูปนะครับ ข้อความที่1นะครับช่วยให้ฉันเนี่ยเห็นเพื่อนของฉันนะครับนักเรียนคิดว่าคู่กับอวัยวะใดครับ ไหนลองช่วยกันตอบครับ เยี่ยมมากนะครับก็คือ ดวงตานั่นเองนะครับก็ช่วยให้เห็นเพื่อนของฉันนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับช่วยให้ฉันเนี่ยหยิบดินสอมาวาดภาพนะครับนักเรียนคิดว่าต้องคู่กับอวัยวะใดครับการหยิบดินสอ เยี่ยมมากเลยนะครับก็คือมือนั่นเองนะครับมือก็ช่วยในการหยิบจับสิ่งของต่างๆนะครับ ข้อที่3นะครับก็ฉันไม่ควรฟังเพลงเสียงดังนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับนักเรียนคิดว่าคู่กับอวัยวะใดครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมนะครับก็คู่กับหูนั่นเองนะครับก็หูเนี่ยก็ช่วยในการได้ยินของเรานะครับถ้าเสียงดังมากก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ถัดมานะครับฉันต้องใช้แชมพูนะครับทำความสะอาดแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับคู่กับอะไรครับ โอเคเยี่ยมเลยนะครับก็คู่กับเส้นผมของเรานะครับเก่งมากๆเลยแสดงว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็รู้วิธีการดูแลรักษาของอวัยวะต่างๆมาแล้วนะครับ กิจกรรมถัดมานะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับร่วมกันสังเกตอวัยวะในช่องปากของตนเองและก็ของเพื่อนนะครับพร้อมไหมครับเดี๋ยวลองไปสังเกตกันดูนะครับว่าอวัยวะในช่องปากของตนเองและก็ของเพื่อนเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไป ทำกิจกรรมกันเลยครับ โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เรานะครับสังเกตอวัยวะในช่องปากกันมาแล้วนะครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ ก็จะเห็นนะครับก็จะมีตามรูปที่ขึ้นมาใช่ไหมครับ อันแรกนะครับรูปแรกนักเรียนเห็นเป็นอะไรครับ เยี่ยมนะครับก็เป็นปากนั่นเองนะครับถัดมาที่2นะครับลูกศรชี้ไปตรงสีขาวๆนักเรียนเป็นอะไรครับ เยี่ยมนะครับก็เป็นฟันนั่นเองนะครับเก่งมากเลยนะครับถัดมาเห็นไหมครับลูกศรชี้อยู่เป็นอะไรครับเป็นอะไรเอ่ย ถูกต้องนะครับก็เป็นเหงือกนั่นเองนะครับเก่งมากทุกคนเลยนะครับอันสุดท้ายนะครับแลบออกมาด้วยนะครับ เยี่ยมครับก็เป็นลิ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับลองดูตอบคำถามนะครับว่าปากของเพื่อนเนี่ยมีสีอะไรนะครับ ก็เป็นสีแดงอมชมพูนะครับ เพื่อนของนักเรียนนะครับมีฟันกี่ซี่ โอเคนะครับก็นับกันมาแล้วใช่ไหมครับมี20ซี่นั่นเองนะครับ เหงือกของนักเรียนมีสีอะไรครับ ลองดูครับหลังจากที่สังเกตกันมาแล้ว โอเคนะครับก็มีสีแดงอมชมพูอีกเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำกิจกรรมสังเกตอวัยวะในช่องปากของตนเองแล้วก็ของเพื่อนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะนะครับแล้วก็หน้าที่ของกันนะครับ ลักษณะของปากนะครับเป็นอย่างไรบ้างเริ่มจากปากกันก่อนเลยนะครับ เยี่ยมครับปากนะครับก็เป็นเนื้อสีแดงอมชมพูนะครับประกบกันนะครับหน้าที่ของปากทำอะไรบ้างครับ หน้าที่ของปากคืออะไร โอเคนะครับก็ใช้รับประทานอาหารแล้วก็ใช้พูดคุยนะครับเช่นเดียวกันนะครับครูที่กำลังสอนนักเรียนอยู่ตอนนี้นะครับก็ใช้ปากในการสอนเช่นเดียวกัน ถัดมานะครับลักษณะของฟันนะครับเรามาดูฟันกันนะครับลักษณะของฟันเป็นอย่างไรครับ เยี่ยมมากนะครับก็เป็นซี่นะครับมี2ชุดนะครับก็คือชุดแรกนะครับก็จะเป็นฟันน้ำนมนะครับก็จะมี20ซี่นะครับแล้วก็ฟันแท้เนี่ยก็จะมี32ซี่นั่นเองนะครับหน้าที่ของฟันคืออะไรเอ่ยนะครับช่วยกันตอบสิฟันทำอะไรบ้างครับ โอเคเยี่ยมมากนะครับฟันนะครับก็บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ช่วยรักษารูปหน้าให้สวยงามอีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับเหงือกนะครับลักษณะของเหงือกเนี่ยเป็นอย่างไรครับ เยี่ยมนะครับก็เป็นเนื้อสีชมพูนะครับห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่เอาไว้นะครับหน้าที่ของเหงือกคืออะไร มีใครตอบได้บ้างครับใครตอบได้ยกมือเลย โอเคเยี่ยมมากนะครับเหงือกเนี่ยก็ช่วยยึดเกาะรากฟันนะครับไม่ให้ฟันโยกนั่นเองนะครับ ถัดมาก็เป็นลิ้นนะครับลักษณะของลิ้นเป็นอย่างไรบ้างครับ เยี่ยมเลยนะครับก็เป็นแผ่นเนื้อหนานะครับอยู่ในปากนะก็มีสีแดงอมชมพูเช่นเดียวกันนะครับหน้าที่ของลิ้นนะครับคืออะไรเอ่ยนะครับมีใครตอบได้ไหม มีใครตอบได้ไหมครับโอเคเยี่ยมเลยนะครับก็ลิ้นเนี่ยก็ทำหน้าที่รับรสชาติอาหารนะครับแล้วก็คลุกเคล้าอาหารในปากนะครับแล้วก็ช่วยให้ออกเสียงพูดได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะในช่องปากกันมาแล้วนะครับครูก็มีคำถามนะครับนักเรียนเนี่ยใช้ปากและอวัยวะในช่องปากนะครับทำอะไรบ้างนะครับไหนมีใครทำอะไรบ้างครับ อ๋อมีตอบกันมาหลากหลายเลยนะครับอันแรกนะครับก็คือร้องเพลงนะครับการร้องเพลงเนี่ยก็ต้องใช้ปากแล้วก็อวัยวะในช่องปากด้วยนะครับถัดมานะครับโอเคเยี่ยมเลยนะครับก็คือเคี้ยวอาหารนั่นเองนะครับ มีรับประทานขนมด้วยนะครับ มีดื่มน้ำนะเราใช้ปากดื่มน้ำนะครับ ยิ้มให้เพื่อนนะครับคนเราเนี่ยก็ต้องยิ้มให้กันใช่ไหมครับ มีพูดคุยกับพ่อแม่นะครับเราก็ต้องพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนะครับ ทำอะไรอีกท่องหนังสือนะครับ อวัยวะในช่องปากนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับปากฟันเหงือกแล้วก็ลิ้นนะครับ กิจกรรมถัดมานะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่มละ 3-4 คนนะครับแล้วก็ร่วมกันสรุปความรู้นะครับเกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะในช่องปากนะครับเขียนลงในแบบบันทึกนะครับ พร้อมไหมครับทุกคนพร้อมทำกิจกรรมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยครับ โอเคนะครับก็ มีตัวอย่างกิจกรรมนะครับที่เพื่อนส่งกันมาแล้วนะครับหน้าที่ของฟัน มีใครตอบได้บ้างครับใช้ทำอะไร ช่วยกันตอบครับเยี่ยมมากนะครับฟันก็เคี้ยวอาหารนะครับออกเสียงพูดนะครับส่วนหน้าที่ของลิ้นเนี่ยทำอะไรบ้างครับ โอเคครับก็ทำให้พูดได้ชัดนะครับแล้วก็ได้รับรสชาติอาหาร ถัดมาครับหน้าที่ของเหงือกแล้วก็หน้าที่ของปากนะครับหน้าที่ของเหงือกเนี่ยก็ช่วยในการยึดรากฟันนะครับเป็นที่อยู่ของฟันนะครับคลุกเคล้าอาหารนะครับส่วนหน้าที่ของปากเนี่ยก็ใช้ในการพูดคุยนะครับการออกเสียงพูดนะครับแล้วก็รับอาหารเข้าสู่ร่างกายนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวครูมีคำถามเล็กน้อยนะครับนักเรียนเนี่ยแปรงฟันเวลาใดบ้างครับนักเรียนแปรงฟันเวลาใดบ้าง โอเคเยี่ยมมากเลยนะครับก็แปรงเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมครับ เก่งมากๆเลยนะครับทุกคนนอกจากการแปรงฟันแล้วนะครับมีการดูแลรักษาช่องปากอย่างไรบ้างครับ ดูแลรักษาช่องปากอย่างไร โอเคนะครับก็ไปพบแพทย์นะครับเพื่อตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุกปีนะครับไหนมีใครไปตรวจสุขภาพมาแล้วบ้าง เยี่ยมเลยนะครับดีมากๆนะครับ การดูแลรักษาอวัยวะในช่องปากนะครับก็ต้องแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับให้สะอาดทั่วถึงอย่างน้อยเนี่ยวันละ2ครั้งนะครับก็คือก่อนที่เราจะมาโรงเรียนแล้วก็ก่อนที่เราจะนอนนะครับอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับเราอาจจะแปรงมากกว่านั้นก็ได้นะครับเพื่อรักษาความสะอาดของเรานะครับ ต้องใช้ฟันให้ถูกต้องนะครับตามหน้าที่นะครับโดยใช้ฟันเนี่ยบดเคี้ยวอาหารนะครับไม่ใช้ฟันไปกัดของแข็งนะครับซึ่งอาจจะทำให้ฟันเราเนี่ยหักหรือว่าแตกได้นะครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานลูกอมนะครับอมยิ้มแล้วก็ไม่ดื่มน้ำอัดลมนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ฟันผุได้นะครับเห็นไหมครับนี่ก็เป็นรูปของ คนที่ฟันผุนะครับเห็นไหมครับมีสีดำๆแล้วก็อาจจะทำให้มีกลิ่นปากด้วยนะครับ ต้องตรวจสุขภาพปากและฟันนะครับกับทันตแพทย์เนี่ยอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ ใช้นิ้วนะครับนวดเหงือกนะครับอย่างเบามือทุกครั้งหลังแปรงฟันนะครับก็ใช้นิ้วนวดเบาๆนะครับไม่นวดแรงนะครับถ้าใครอยากรู้วิธีการที่ถูกต้องนะครับก็ลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองดูได้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการแปรงฟันอย่างถูกวิธีกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันมีอะไรบ้างมีใครตอบได้ไหมครับลองดูในภาพดูสิครับมีอะไรบ้างเห็นไหมครับ โอเคนะครับก็มีแปรงสีฟันใช่ไหมครับสีเหลืองๆมีอะไรอีกครับเห็นอะไรอีก เยี่ยมมากนะครับก็มีแก้วน้ำนะครับอีกอันนึงเห็นไหมครับวางอยู่ข้างๆ เป็นอะไรครับเป็นอะไรนักเรียนลองช่วยกันดูสิครับ โอเคนะครับเยี่ยมมากก็เป็นต้องมียาสีฟันใช่ไหมครับ เราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าการแปรงฟันอย่างถูกวิธีเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับทันตแพทย์กันนะครับเขาจะมาแสดงวิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีให้กับนักเรียนดูนะครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลย สวัสดีครับก็มาพบกับทันตแพทย์อธิปัตย์กันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่ฟันหน้าก่อนเลยนะครับฟันหน้าก็อยู่ตรงนี้โอเคเห็นไหมครับ วิธีการแปรงนะครับก็ให้วางขนแปรงนะครับหงายขึ้นนะเอียงแปรงเล็กน้อยนะครับขยับแปรงเบาๆแล้วก็ปัดขนแปรงลงล่างนะครับตลอดตัวฟันเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำซ้ำกัน 4-5 ครั้งนะครับให้ครบทุกซี่เลย ไปเรื่อยๆนะครับให้ครบทุกซี่นะครับ ด้านบดเคี้ยวด้วยนะครับ โอเคอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ โอเคหลังจากที่เรานะครับทำด้านนอกเสร็จแล้วเราก็จะแปรงด้านในด้วยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับขยับแปรงเบาๆนะครับ 4-5 ครั้งแล้วปัดลง ทำให้ครบทุกซี่เช่นเดียวกันเลย ด้านนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับแปรงฟันบนกันไปแล้วเราก็จะมาต่อกันที่ฟันล่างนะครับเราเริ่มจากฟันหน้าเหมือนกันนะครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เวลาแปรงนะครับก็ให้วางแปรงคว่ำลงนะครับ เอียงแปรงเล็กน้อยนะขยับแปรงเบาๆแล้วก็ปัดขึ้นนะครับผ่านตลอดตัวฟันเลยนะครับก็ทำซ้ำ 4-5 ครั้งนะครับให้ครบทุกซี่นะครับทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ 4-5 ครั้งนะขยับแปรงเบาๆปัดขึ้นนะครับ ทำให้ครบทุกซี่เลยนะทั้งด้านนอกด้านใน ปัดขึ้นปัดขึ้นนะครับทั้งสองด้าน ด้านนอกเสร็จแล้วเราก็จะไปด้านในกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับขยับแปรงเบาๆแล้วปัดขึ้น ทำให้ครบทุกซี่นะครับ ขยับแปรงเบาๆปัดขึ้นให้ครบทุกซี่ทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับแปรงฟันด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะครับทั้งฟันบนและฟันล่างไปแล้วเราก็จะมาต่อกันที่ด้านบดเคี้ยวนะครับโดยให้วางขนแปรงนะครับที่ด้านบนของฟันนะครับนะขยับแปรงถูไปถูมานะครับ 4-5 ครั้งนะครับทำให้ครบทุกด้านบดเคี้ยวเลยนะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ให้ครบทั้งสองด้าน เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เป็นการแปรงลิ้นนะครับโดยให้วางแปรงเนี่ยตรงกลางลิ้นนะครับแล้วก็ลากอย่างเบามือนะครับ ตามยาวลงมาที่ปลายลิ้น 2-3 ครั้ง สุดท้ายนะครับหลังจากที่เราเนี่ยแปรงฟันกับแปรงลิ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะบ้วนปากนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานะได้เรียนรู้วิธีการแปรงฟันอย่างถูกวิธีกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็สรุปนะครับขั้นตอนในการแปรงฟันที่ถูกต้องกันนะครับ ขั้นที่1นะครับก็มีการแปรงฟันหน้านะครับขั้นที่2การแปรงฟันล่างนะครับขั้นที่3นะครับการแปรงฟันด้านบดเคี้ยวนะครับขั้นสุดท้ายก็คือการแปรงลิ้นนั่นเองนะครับเก่งมากทุกคนเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาร่วมกันทำแบบทดสอบนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือหลังรับประทานอาหารนะครับเราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับหลังรับประทานอาหารเราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ กอไก่นะครับนวดฟัน ขอไข่นะครับแปรงฟันนะขอควายบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะครับบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะ หลังรับประทานอาหารนะครับเราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับมีเวลาให้5วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ โอเคเราควรจะนวดฟันหรือว่าเราควรจะแปรงฟันหรือว่าเราควรจะบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดครับ โอเคนะครับหมดเวลาคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองนะครับหลังรับประทานอาหารนะครับเราก็ควรจะแปรงฟันนะครับ เรามาดูข้อถัดมานะครับข้อใดนะครับเป็นโทษต่ออวัยวะในช่องปากนะครับข้อใดเป็นโทษต่ออวัยวะในช่องปากนะครับกอไก่นะครับอมลูกอมก่อนนอน ขอไข่นะครับแปรงฟันก่อนไปโรงเรียนนะครับส่วนคอควายนะครับนวดเหงือกหลังแปรงฟันนะครับข้อใดเป็นโทษต่ออวัยวะในปากนะครับ5วินาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ ข้อใดเป็นโทษนะครับต่ออวัยวะในช่องปากนะครับกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควาย โอเคนะครับหมดเวลานะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะครับการอมลูกอมก่อนนอนนะครับก็อาจจะทำให้ฟันผุได้นั่นเองนะครับ เรามาดูข้อต่อไปนะครับข้อใดเนี่ยเป็นหน้าที่ของลิ้นนะครับข้อใดเป็นหน้าที่ของลิ้น กอไก่นะครับบดอาหารที่รับประทานนะครับใช่หรือเปล่าขอไข่นะครับช่วยให้ฟันเนี่ยเรียงตัวสวยนะครับใช่ไหมเอ่ยส่วนคอควายนะครับคลุกเคล้าอาหารในปากนะครับ ข้อใดนะครับเป็นหน้าที่ของลิ้นลองดูกันดีๆนะครับถ้าพร้อมแล้ว5วินาทีเช่นเดิมนะครับจับเวลาเลย ข้อใดเป็นหน้าที่ของลิ้นนะครับกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายนักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ลิ้นใช้บดอาหารหรือเปล่าโอเคหมดเวลานะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ คอควายนั่นเองนะครับเก่งมากเลยทุกคนเลยนะครับลิ้นก็ช่วยคลุกเคล้าอาหารในปากนะครับ กิจกรรมถัดมานะครับหลังจากที่เรานะครับเรียนเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะกันมาแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่าข้อความเนี่ยคู่กับอวัยวะ ไหนนะครับข้อที่1นะครับมีลักษณะแข็งนะครับอยู่บริเวณปลายนิ้วนักเรียนคิดว่าเป็นอวัยวะอะไรครับ เก่งมากนะครับก็คือเล็บนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับอยู่ปลายสุดของมือนะครับมี2ข้างแล้วก็มีข้างละ5นิ้วนะครับนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรครับ เก่งมากทุกคนเลยนะครับก็คือนิ้วมือนั่นเองนะครับข้อที่3นะครับอยู่ต่อจากแขนนะครับช่วยหยิบจับสิ่งของนะครับใครตอบได้บ้างเอ่ย โอเคนะครับเยี่ยมมากก็คือมือนั่นเองนะครับข้อที่5นะครับก็อยู่ข้างศีรษะนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับอันนี้คืออะไรครับ เก่งมากครับคือหูนั่นเองนะครับข้อที่6นะครับห่อหุ้มทั่วร่างกายนะครับอะไรเอ่ยที่ห่อหุ้มทั่วร่างกายครับ เยี่ยมนะครับก็คือผิวหนังนั่นเองนะครับที่ห่อหุ้มทั่วร่างกายนะครับ ข้อที่7นะครับเป็นเนื้อสีแดงอมชมพูนะครับประกบกันอยู่บนใบหน้านะครับ เป็นอะไรเอ่ย โอเคเยี่ยมมากนะครับก็เป็นปากนั่นเองนะครับข้อที่8นะครับอยู่ล่างสุดของร่างกายนะครับช่วยในการเดินอะไรนะครับที่ช่วยในการเดินของเรา เก่งมากเลยครับก็คือเท้านั่นเองนะครับเท้าก็ช่วยในการเดินนะครับ9นะครับรูปร่างคล้ายผลชมพู่นะครับอะไรเอ่ยนะครับ รูปร่างคล้ายผลชมพู่ เก่งมากเลยนะครับก็คือจมูกนั่นเองนะครับก็จะมีรูปร่างคล้ายผลชมพู่นะครับใช้ในการดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะครับ10นะครับเป็นเส้นๆนะครับปกคลุมศีรษะนะครับอะไรนะครับที่เป็นเส้นๆแล้วก็ปกคลุมศีรษะ เยี่ยมไปเลยนะครับก็คือเส้นผมนั่นเองนะครับคือผมนะครับก็คือเป็นเส้นๆแล้วก็ปกคลุมศีรษะนะครับ ข้อที่11นะครับมี2ข้างนะครับช่วยในการมองเห็น เราใช้อะไรในการมองเห็นครับมีใครตอบได้ไหมเอ่ย เยี่ยมนะครับก็คือใช้ตาในการมองเห็นนั่นเองนะครับ ข้อที่12ข้อสุดท้ายนะครับเป็นส่วนที่ยื่นจากลำตัวนะครับอยู่ติดกับเท้าช่วยในการเคลื่อนที่นะครับเป็นส่วนที่ยื่นจากลำตัวอยู่ติดกับเท้าช่วยในการเคลื่อนที่นะครับคืออะไรครับ เก่งมากนะครับคือนิ้วเท้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรานะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับโดยให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่มละ 4-5 คนนะครับวาดภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันนะครับพร้อมกับระบายสีให้สวยงามพร้อมบอกชื่ออุปกรณ์แล้วก็เวลาในการแปรงฟันนะครับโดยวาดลงในกระดาษนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะครับ สรุปนะครับการดูแลปากและอวัยวะในช่องปากอย่างถูกวิธีเนี่ยก็จะช่วยให้มีปากที่สะอาดและไม่เกิดฟันผุนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มีนักเรียนที่ส่งกันมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับชิ้นงานของเพื่อนๆที่ส่งกันมานะครับอุปกรณ์การแปรงฟันนะครับอันดับแรกเลยก็ต้องมีแปรงสีฟันนะครับมียาสีฟันมีแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับโดยเวลาในการแปรงฟันเนี่ยก็หลังตื่นนอนแล้วก็ก่อนเข้านอนนะครับอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆแล้วก็การดูแลรักษาอวัยวะต่างๆในร่างกายกันมาแล้วนะครับนักเรียนนะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาอวัยวะของตนเองให้ดีนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ